สภามวยไทยโลกภูมิใจเสนอ มวยไทยไอกล้าหนึ่งท่าหนึ่งนาที จระเข้ฟาดหาง หนึ่งในแม่ไม้มวยไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุด แม่ไม้นี้ใช้สำหรับการโต้กลับเมื่ออีกฝ่ายเกิดเพลี่ยงพล้ำ เมื่อคู่ต่อสู้ต่อยมาด้วยหมัดตรง เราต้องหลบให้พ้นระยะหมัดไปทางด้านข้าง จากนั้นใช้เท้าซ้ายเป็นจุดหมุนตัว เตะด้วยส้นเท้าขวาที่ต้นคอหรือท้องของคู่ต่อสู้ การหมุนตัวเตะด้วยลูกเหวี่ยงส้นเท้านี้ จะก่อให้เกิดแรงเหวี่ยงมหาศาลปะทะไปที่คู่ต่อสู้ ถือได้ว่าเป็นการโต้กลับที่รวดเร็วและรุนแรง จนคู่ต่อสู้บาดเจ็บหรืออาจหมดสติได้ ติดตามชมมวยไทยไอกล้าหนึ่งท่าหนึ่งนาทีได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์